ถ้าในวันนี้คุณต้องยอมลดค่าของตัวเองเพื่อให้ใครสักคนอยู่กับคุณ นั่นไม่ใช่เรียกว่าความรักนะคะ แต่มันคือการทำร้ายตัวเองต่างหาก สามสิ่งนี้นะคะ ที่คุณต้องหยุดทำถ้าไม่อยากลดคุณค่าของตัวเองในความสัมพันธ์ ข้อแรกคือ หยุดยอมไปหมดทุกอย่างแบบไม่มีเงื่อนไข หลายคนยอมไปสมดทุกอย่างในความสัมพันธ์ ยอมเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง เพื่อให้เขารักคุณ ยอมตัดเพื่อนเพื่อให้เขารักคุณ พยายามที่จะยอมเปลี่ยนตัวเองทุกอย่าง เพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ จนคุณไม่หลงเหลือความเป็นตัวเองเลย ครูฟ้าบอกได้เลยว่า นั่นไม่ใช่ความรักที่ดีเลยนะคะ เพราะความรักที่ดี เขาจะต้องรักในสิ่งที่คุณเป็นจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่คุณพยายามเป็นเพื่อรักษาเขา ข้อ สอง คือ หยุดกลัวการพูดความจริง หยุดเก็บความรู้สึกเอาไว้คนเดียว หยุดทำเหมือนกับว่าตัวเองโอเค ทั้งที่จริงๆ ไม่โอเคเลย ไม่กล้าบอกว่าอะไรทำให้ไม่สบายใจ ไม่กล้าที่จะบอกจุดยืนของตัวเอง ไม่กล้าบอกว่าตัวเองต้องการอะไร คุณรู้อะไรไหม ว่าการที่คุณไม่กล้าที่จะพูดจุดยืนของตัวเอง คู่ของคุณเขาก็ไม่รู้ที่จะเคารพคุณยังไงเหมือนกัน ต่อมาข้อสุดท้ายคือ หยุดทนกับพฤติกรรมที่ทำร้ายคุณอยู่เรื่อยๆ การทนเท่ากับการที่คุณกำลังสอนให้เขาทำร้ายคุณอยู่เรื่อยๆ สิ่งสำคัญคือ คุณต้องรู้ตัวเองว่า อะไรที่คุณยอมรับมันไม่ได้เด็ดขาดในความสัมพันธ์ ถ้ามันเกิดขึ้น เมื่อไหร่ที่คุณกล้าประกาศจุดยืนของตัวเอง เขาจะไม่กล้าทำสิ่งนั้นกับคุณ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาทำแบบนี้ เขาจะเสียคุณไป และคุณกำลังทำให้อีกฝ่ายเคารพคุณมากขึ้น จำไว้ว่า ความรักที่ดีไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยศักดิ์ศรีของคุณ